ประกาศช่องโมโตนายไม่ใช่ช่องจำหน่ายอาวุธปืนและอุปกรณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนเป็นช่องที่ให้ความรู้ในการเลือกอาวุธปืนเพื่อความเหมาะสมในการใช้งานเป็นประโยชน์กับคนทั่วไปและ
สวัสดีครับวันนี้โมโตนายพามาชมปืน CZ กันนะครับมี 2 รุ่นนะครับเป็น CZ 75 Compact นะครับแล้วก็ CZ 75D Compact ครับว่าต่างกันยังไงเนาะพอดีออกคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็ FC เขาบอกว่า อยากให้ทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง 2 ตัวนี้นิดนึงครับพอดีสนใจ CZ อยู่นะครับ ก็เอา ที่มันต่างกันก่อนเนาะโอเคครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับตัวที่เป็น 75 Compact ตัวนี้นะครับขออนุญาตเคลียร์ปืนนิดนึง ปืน โอเคไม่มีลูกนะครับทั้งสองกระบอกนะครับ โอเคครับ โอเคไม่มีนะครับเคลียร์ โอเคครับปืน 75 Compact นะครับที่เป็นที่นิยมนะฮะในคลิปต่างๆของผมเนี่ย แน่นอนครับคนไทยเรา CZ75 เนี่ยมา ดูระดับต้นๆก็ว่าได้ครับที่เป็น Compact เนาะ Compact ก็คือขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะลำกล้องประมาณ4นิ้วประมาณนี้นะครับ ยังไม่ใช่ full size แล้วไม่ใช่ sub compact นะมันก็เป็นปืนเขาเรียกว่าอเนกประสงค์ครับยิงก็แม่นพอสมควรนะครับพกพาก็ได้นะครับตัว 75 Compact ตัวนี้ถ้าสังเกตนะครับ จะเป็นโครง หุ้มสไลด์เหมือนกันนะครับเหมือน 75D เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ ต่างกันก็คือ 1 ตัวโครงปืนเป็นเหล็กนะครับ ตัวโครงปืนเป็นเหล็กเนาะตัว 75D Compact ตัวนี้ครับตัวโครงปืนเป็นอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองนะครับแต่สไลด์เป็นเหล็กนะครับแล้วก็เป็น รางเต็ม อันนี้รุ่นนี้มีทั้งรางเต็มและรางไม่เต็มเนาะถ้ารางไม่เต็มก็จะคล้ายแบบนี้ครับคล้ายๆกันเนาะ ครับแต่สิ่งที่ต่างกันคือตัวนี้เป็นโครงอลลอยนะครับ มันจะมาด้วยน้ำหนักที่เบากว่าเยอะนะฮะ ถ้าจับดูเนี่ยรู้เลยครับ อันนี้ก็จะหนักนิดหนึ่งฮะแล้วผมชั่งให้ดูนะว่าหนักเท่าไหร่นะครับ หลังจากชั่งดูแล้วนะครับตัวนี้ครับ น้ำหนักปืนเปล่า รวมแมกกาซีนเปล่าเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสัก9ขีดนิดๆ910 กรัมประมาณนี้950กรัมประมาณนี้ นะครับนิดๆเอง คือ9ขีดนิดๆตัวนี้อยู่ที่8ขีดนะครับ8ขีดต่างกันขีดนิดๆนะครับแต่ว่าความขีดนิดๆก็ เขาเรียกว่า รู้สึกได้นะครับรู้สึกได้นะครับรู้สึกได้นิดนึงฮะครับ ตัวที่ต่างต่อมานะครับตัวที่ต่างต่อมาก็คือ ตัว CZ 75 ตัวนี้นะครับ จะเป็นคัน safe แทนนะครับ พอเราขึ้น นกแล้วเนี่ย ดันคัน safe ไปจะเป็นคัน safe ไกลนะครับเนี่ยยิงไม่ได้นะครับ ยิงไม่ได้นะครับต้องเอา safe ลงแล้วก็ยิงนะครับ ในขณะที่ ตัว CZ 75D หรือ P01 ก็ได้นะ ครับ เป็น จะไม่ใช่คัน safe นะจะเป็นคันลดนกแทนหมายความว่า ถ้าเรา ขึ้นสไลด์แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ลดนกได้ มันอยู่ที่ half cock นะครับ ลดนกโดยกดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ half cock นะครับ ถามว่าลดมือได้ไหมลดมือก็ได้นะครับ ทั้งสองกระบอกเนี่ยลดมือได้เลย ลดมือเองได้นะลดนก เองได้หมดนะครับ เพราะระบบเหมือนกันนะครับเนี่ย สามารถที่จะลดมือได้นะครับ โอเค นะครับ นี่สิ่งที่ต่างกันก็คือ CZ75 Compact จะเป็นคัน safe นะครับ CZ75D Compact หรือ P01 ในสมัยนั้นเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็จะเป็น คันลดนกนะครับนะครับผม ต่อมานะครับ ทั้งสองตัวนี้มีทั้งรางเต็มและรางไม่เต็ม ก็ ขึ้นอยู่กับรุ่นเนาะส่วนที่เป็น P01 มีหลายคนถามว่า P01 กับ 75D ต่างกันยังไงนะครับก็มันออกมาไล่เลี่ยกันนะครับ P01 กับ 75D เนี่ยก็คือเขาบอกว่า รุ่นรางเต็มอะเนื่องจากตัวนี้เนาะเป็นรางเต็มเห็นไหมครับสามารถติดไฟฉายได้ตรงนี้ นำโครงของ 75 P01 นะครับ มาใช้ร่วม กับสไลด์ที่เป็น 75D Compact ตัวนี้นะครับ ก็เลยเป็นตัวโครงอลูมิเนียมอลลอยเป็นโครงตัวเดียวกับ P01 นั่นเองนะครับ ครับแต่ผมไม่มั่นใจนะว่า P01 กับ 75D Compact โครงมันเหมือนกันอะแล้วมันต่างกันยังไงผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าดูแล้วมันเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น P01 ตัวใหม่ๆนะครับที่เป็นโอเมก้าหรือ P01 ตรงนี้นกตัวนกตัวศูนย์อาจ จะไม่เหมือน จะสวยกว่านี้เนาะจะเป็นศูนย์คล้ายๆยิงเป้าประมาณนี้แหละครับ นะครับ ตัวต่อมาที่ต่างกันนะตัว75 Compact ไม่มี serration ด้านหน้าคือลายกันลื่นด้านหน้านั่นเองนะไม่มีมีแต่ด้านหลังเห็นไหมครับ แต่ตัวที่เป็น 75D Compact ตัวนี้ มีไหมครับหน้าและหลังเพราะฉะนั้นในการขึ้นสไลด์แรงต่างเนี่ย มันก็จะ ง่ายกว่านะครับเดี๋ยว อันนี้ออกนิดหนึ่งนะมันก็จะ จับได้ นะฮะ ได้เห็นไหมครับ ด้านหลังก็ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ อาจจะด้านหลัง ได้ด้านหน้าอาจจะ ลื่นนิดนึงเห็นไหมลื่นมันลื่นเลยครับถ้ามีน้ำมันอย่างเงี้ยมันลื่นเห็นไหมครับ มันจะขึ้นลำบากโหขึ้นยากเลย ในขณะที่ถ้าเป็นนี่มีน้ำมันเหมือนกันเนาะ ที่เป็นตัว P01 เนี่ยเป็น 75D Compact เนี่ยก็จะมีอะไรกันลื่นนิดนึงโหตัวนี้มีน้ำมันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ครับโอเคก็เป็นสิ่งที่เหมือนและต่างกันเนาะครับส่วน ตัว แมกกาซีนนะครับทั้งสองตัวเนี่ยใช้ร่วมกันได้เนาะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับ สำหรับส่วนประกับปืนนะครับ ของ CZ75 Compact เนี่ยก็จะเป็น เรียกว่าพลาสติกนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น 75D Compact ก็จะเป็นยางครับจะนิ่มกว่าเพราะว่าโครงเขาเป็นอลลอยเพราะฉะนั้นเวลายิงต้องนุ่มมือนิดนึงฮะเพราะเหล็กเนี่ยเขา น่าจะยิงนุ่มมืออยู่แล้วก็ เป็นโพลิเมอร์หรือเป็นพลาสติกนะฮะมันก็แข็งๆหน่อย ส่วน 75D ก็จะเป็นตัว เป็นยางครับนี่ครับ ตัว ตูดตรงส้นแม็กก็ ของ 75D Compact ก็จะมี สายคล้องที่เอาไว้ ของเชือกครับป้องกันปืนหลุดเนาะของ 75 Compact จะไม่มีนะแต่ใส่ได้นะครับ ลองดูอีกด้านหนึ่งก็จะคล้ายๆกันเห็นไหมฮะ รูปทรงเลยเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กหรือโครงอลลอยเนาะ เพียงแต่ว่า สีหรือ serration หรืออะไรต่างๆก็อาจจะ ต่างกันบ้างครับตามยุคสมัยแล้วกันเนาะเพราะว่าปืน CZ มีมานานนะฮะ นะครับก็อาจจะมีรางเต็ม หรือรางเต็มที่เป็นเหล็กก็มีนะครับ ส่วนแม็กเนี่ยแม็กเขาจะมี2สีนะครับส่วนใหญ่เนาะสีฟ้าก็จะ15นัด สีดำก็14นัดครับผมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็รุ่นใหม่เป็นสีน้ำเงินหมดแล้วครับสีฟ้าสีน้ำเงินเนาะ15นัดฮะ ตัวนี้ใส่ได้14นัดสีดำนั่นเองแต่ว่า ทั้ง2แม็กเนี่ยสามารถสลับกันได้เนาะคือเอา15นัดมาใส่ ปืนรุ่นเก่าก็ได้นะอย่างเช่นเอาตัว 75D Compact ตัวเนี้ย ก็ปืนนี้ก็นานแล้วเนาะแต่ใส่ แม็กที่เป็น15นัดได้นะครับนี่คือข้อดีเนาะเราสามารถที่จะ เอามาใส่กันได้เนี่ยก็เอา14นัดมาใส่ของเก่าก็ได้เนาะเนี่ย เอาของเก่ามาใส่ปืนรุ่นใหม่คือปืนเพิ่งผลิตเมื่อปีที่แล้วก็ใส่ได้ครับ ค้างสไลด์เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ คือข้อดีของอุปกรณ์ที่เป็นตัว CZ นั่นเองนะครับตัว Compact นะไม่ว่าจะเป็น P01 75D Compact หรือ 75 Compact ธรรมดา สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ร่วมกันได้ครับ แล้วก็สวยงามมากครับผมเห็นว่ามันสวยจริง ตัวรังเต็มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เหล็กล้วนหรือเป็นโครงอลลอยแบบนี้นี่ผมใส่น้ำมันมาเลยดูเลื่อมๆหน่อยเนาะ นะครับ ดูเต็มดีครับ ดูจะเหมือนในตัว Shadow 2 Compact นะครับ ปีหน้ามาเนี่ยผมต้องจัดแน่ๆสวยครับ Shadow 2 Compact เนาะแบบ ตัวประกับสวยจริงๆอ่ะเป็น G10 ด้วยสวยนะครับ เป็นสีฟ้าอ่อนๆฮะ อันนี้ก็คล้ายๆเนาะถ้าเป็น 75D Compact หรือเป็น P01 ก็จะคล้ายๆกันเห็นไหมครับ ครับ ตัวนกอะไรก็เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่มันต่างกันตัว 75 Compact ก็จะเป็นตัวคัน safe ตัว 75D Compact ก็จะเป็นตัวรถนกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนประกับปืนดูนะครับ ของ 75D Compact เนาะเดี๋ยวจะเอา ตัวไม้มาใส่นะครับ เพราะผมไม่ชอบตัวเดิมตัวเดิมมันสีดำมันจะ ออกสวยไปแบบนึงแต่ผมจะชอบในสไตล์ที่เป็น Shadow ครับ ที่เป็น Shadow สวยๆครับผมก็ไปหาประกับไม้ Shadow ที่ใส่กับ 75 Compact มา เนี่ยเอามาใส่ประกับ ปืนที่เป็น ทรงเดียว Shadow ครับมันจะสวยแบบนี้ฮะ มาโอเคเลยเดี๋ยวต้องสั่ง หาสั่งใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้ครับ มันจะมีอยู่นะฮะหลักร้อยนะครับ แต่จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็น G10 นะฮะ G10 ที่เป็นอลูมิเนียมประมาณนี้อ่ะก็จะสวยอีกแบบนึงเนาะ นะครับ ก็ให้ความสวยงามครับเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนทั้ง หน้าและหลังเนาะ เปลี่ยนสองข้างเลยโทษทีครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปหา รูปแบบหนึ่งมาใส่นะครับผมชอบเป็นลายไม้มากกว่า มันจะดูแบบดูเต็มนะ แล้วก็ทรงที่เป็น Shadow มันจะสวยครับ เป็นทรงแบบมันจะดูแบบ เข้ากับเหลี่ยมเข้ากับ สันเหลี่ยมพอดีเลยอะผมว่านะ ถ้าเอาไปใส่กับตัว 75 Compact ก็สวยไปอีกแบบนะครับอย่างคลิปก่อนๆผมเนาะ ตัวนี้ก็ อีกแบบหนึ่งครับจะสวยแบบเนี้ย ดูแล้วเนี่ยโอเคเต็มเลยครับ ดูแบบคล้ายๆนี่เลย Shadow 2 Compact ที่จะมานะครับ เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีแม็กเนี่ยพอใส่แม็กเข้าไปมันจะพอดีเลยครับ กล้องผมอาจจะสั่นๆหน่อยครับ วันนี้ก็ ตื่นเต้นครับ เพราะว่าได้ตัว 75D Compact เมื่อก่อนผมเคยมี P01 เนาะ ทรงนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่าโครงนี่ ของ 75D Compact เขาเอาโครงของ P01 มาใส่นะครับ ครับ มันก็เลยแบบ ใส่ได้ มันจะเหมือนกันเลยอ่ะมีรถนกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวโอเมก้ารุ่นใหม่ก็จะสวยกว่านี้เนาะตัวนกตัวอะไรก็สวยกว่านี้นะครับ เนี่ยด้านอีกด้านหนึ่งก็จะสวยแบบนี้ครับ ผมก็ มีตัวที่เป็นเหล็กเนี่ยก็ ตัวที่เป็นอลู เป็นอลลอยนะเป็นโครงเป็นอลลอยกับ ตัวสไลด์เป็นเหล็กนะฮะด้านบนผมว่าสไลด์เหมือนกันเนาะสองตัวเนี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเปรียบเทียบในการลองสลับเปลี่ยนอะไรดูที่ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมว่าใช้ได้เดี๋ยวเอาสไลด์สลับกันเนาะกับลำกล้องด้วย นะครับ เดี๋ยวลองดูครับตัวนี้ก็สวยสวยครับผมก็หามานานละไอตัวรางเต็มเนี่ยที่เป็น 75D Compact เนาะเพราะว่ามันสวยครับ นี่พอเปลี่ยนประกับไปแล้วเนี่ยโห สวยแบบนี้เลยครับ ยิ่งถ้าติดดอทได้เนาะแล้วก็ ใส่ไฟฉายนะครับโหสวยเลยอะ เดี๋ยวหา เขาเรียกว่าซองปืนที่มันรองรับนิดนึงนะครับ ผมว่า 75 นะเป็นปืนสำหรับ มีกระบอกเดียวได้เลยอะตั้งแต่ ซื้อเสร็จแล้วก็ใช้ยาวเลยผมว่าเนาะ มันคุ้มค่าจริงๆครับเพราะปืนเขาแน่นหนาไม่ว่าจะเป็นรางเต็มรางไม่เต็มหรือเป็น โครงอลลอยหรือเป็น โครงเหล็กนะครับผมว่า ไม่หนีกันมากครับ น้ำหนักก็ต่างกันประมาณขีดนิดๆเองนะครับ แต่ว่ามันก็พอรู้สึกได้ครับนะฮะ มันจะแตกต่างกับปืนโพลิเมอร์นะเวลายิงเนาะปืนโพลิเมอร์ก็จะกระด้างมือนิดนึงนะฮะ ตัวเหล็กจะนุ่มที่สุดครับรองลงมาคือตัวเป็นอลลอยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอลลอยเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะใส่ด้ามยางกัน มันก็จะช่วย ให้มันนุ่มๆหน่อยครับเนี่ยผมก็เอาด้ามไม้มาใส่ก่อนฮะ นี่ครับตัวศูนย์ก็จะเหมือนกันเลยครับเป็น night sight ด้วยนะทั้งคู่เลยนะครับ เป็น 3 dot เหมือนกันนะฮะ ตัวนกอะไรก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เนี่ยโครงแต่ว่าตัว ducktail ตัวหางเป็ดอะของ 75 Compact อะจะหนากว่าที่เป็นเหล็กเนาะ ของอลูมิเนียมก็จะบางกว่าเห็นไหมครับเห็นได้ชัดเลยอะ ตัวเหล็กนี่ก็จะหนาแบบ ตูดเป็ดก็จะหนาหน่อยนะหางเป็ดเนาะ ตัวที่เป็นอลลอยก็จะบางหน่อย serration มี การลื่นด้วยของ 75D Compact เห็นไหมครับ ด้านหลังก็มีเนาะด้านหน้าด้านหลังเลยการลื่นนะครับของ 75 Compact ที่เป็นเหล็กล้วนไม่มีนะครับ serration ตรงไกปืนก็โก่งไกปืนก็มีเนาะนี่ เผื่อใครต้องการจับปืนแบบฝรั่งตัวมือใหญ่ๆเนาะ เอานิ้วชี้มาเกี่ยวได้นะครับ เนี่ยพอเปลี่ยนด้ามไปแล้วเนี่ย เป็นคนละกระบอกเลยครับสวยสวย นะครับยิ่งเอามาใส่ตัว 75D นะไอ้ 75 Compact ธรรมดาก็สวยไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวต้อง นี่ฮะ มันต่างตรงคันรถนกกับตัวคัน safe นี่นั่นเองนะฮะ ถ้ามีแดงๆเป็นคัน safe เข้า safe ด้านบนของ 75D Compact ก็จะเป็น คันรถนกแทนนะครับ แล้วก็รางเต็มน้ำไม่เต็มเนี่ยก็ ผมว่า ตัว 75D Compact รางไม่เต็มก็มีนะฮะ หรือ P01 นั่นเองรางไม่เต็มก็มีเนาะแต่มันก็จะเบากว่าเดิมนิดนึงนะครับ ผมว่าเหมาะทั้งคู่เลยตัวนี้ นะครับตอนแรกว่าจะมาดูก๊อก19นะแต่ยังไม่มีก๊อก19นะครับ ก็ มี 75D Compact ตัวนี้หูแบบรีบรีบเอาเลยเพราะว่าสวยครับ สวย ก็อาจจะพูดไปเวียนวกไปเวียนมาหน่อยนะเพราะว่า อยากรีวิวมานานแล้วครับไอ้สองตัวนี้ให้เปรียบเทียบกันเนาะเพราะว่า เราได้รู้ว่าถ้าคนที่จะหาปืน เพื่อใช้งานเนี่ย สามารถที่จะใช้ได้สองแบบเลยถ้าไม่เป็นโครงอลลอยหรือโครงเหล็กเนี่ย ผมว่าไม่หนีกันมากครับ ใช้งานได้นะผมว่านะ เราก็เลือกเอาแล้วครับ เพราะเป็น CZ แต่เป็นปืนที่แม่นอยู่แล้วผมว่านะ โดยพื้นฐานนะครับ แล้วก็อารมณ์อะไหล่ ประกงประกับเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยก็ ในท้องตลาดมีเยอะครับ ใน Shopee Lazada มีหมดนะฮะ นะครับ เป็นแล้วถ้าสวยแบบนี้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากที่ติดตามมอเตอร์ไนครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด แชร์ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ